ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำเพลงค่ะก็ทำเพลงเสร็จไปสามเพลงแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้นเดือนเมษายนผู้พวกโปรดิวเซอร์ต่างๆแล้วก็คุณไวเพลงก็จะบินมา
ค่ะ อันนี้เพลงนี้ทำกับประเทศอะไรคะ
อเมริกาค่ะ
เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
หญิงก็มีโอกาสได้เขียนเขียนเนื้อเพลงเพลง
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ถ้ามาอยู่ดีได้ออกไปออกซิงเกิลที่นู่นยังไงคะ
ก็จริงๆคุณไวเคลฟเขามีเขามีโปรเจกต์ที่จะทำเพลงของเขาเองอยู่แล้วตอนแรกเขาก็มองหาศิลปินเอเชียหลายๆประเทศเพื่อที่จะเป็น featuring เขาในการร้องหรืออะไรเงี้ยแต่ปรากฏพอพอได้เจอกันเราเขารู้สึกว่าเฮ้ยหญิงน่าจะน่าจะมีความพิเศษที่เราน่าทำอะไรได้กับคนคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับลองทำซิงเกิลดูซิว่าเป็นยังไงพอทำไปแล้วก็เขาพอใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอออยากให้ลองทำเป็น อี พี คือแบบเป็นซิงเกิลห้าเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ลองลองปล่อยดูอะไรเงี้ย
จะเซ็กซี่ไหมคะ
โอ้ยหญิงยังยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คือในในส่วนของเพลงก็เป็นเพลงเต้นเป็นเพลงสนุกเป็นเพลงฟังสบายๆก็มีมีหลายมีหลายแบบอะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกอันไหนมาโปรโมท
อืมเซ็นสัญญาไปกี่ปีคะแบบ
ตอนนี้เซ็นไปห้าปี ใช่แต่ว่าก็เฉพาะงานที่เป็นที่เป็น international งานในเมืองไทยอะไรเงี้ยหญิงก็ยังดูแล
จริงคนไทยก็จะได้ฟัง
ได้ฟังน่าจะได้ฟังปีนี้ค่ะปลายปี
พี่นอกจากที่เซ็นไปห้าปีมีเพลงอย่างเดียวหรือว่าได้แสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มองมองแผนต่อไปในเรื่องของการแสดงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องดูเรื่องของเพลงก่อนว่ามันไปได้แค่ไหน
งั้นห้าปีนี้ก็คือรับงานในไทยไม่ได้เหรอคะ
ตอนนี้ก็รับละครที่รับอยู่งานที่เป็นยาวๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้รับอะไรเพิ่มก็ละครที่ถ่ายทำอยู่ละครที่เรารับผิดชอบอยู่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปลุยเพลงก่อน
ถ้าจะเคลียร์คิวที่ฝั่งเรา
ใช่ใช่
ทีนี้ก็โกอินเตอร์เต็มตัว
ก็ยังหรอกค่ะนะถ้าแบบไปไหนแล้วคนรู้จัก ยอมรับในในผลงานยอมรับในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยว่า
จะมีแบบ summer ทิ้งทวนไหมคะ
ถ่ายไปแล้วไง
เออ
เป็นไงบ้างคะสำหรับเซตนี้ดูโป๊ดูเซ็กซี่
เป็นไงบ้าง feedback เป็นไงถึงเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มาก
มาก
ซื้อหรือเปล่า
เออ
ก็ก็เรียกได้ว่าทิ้งทวนนะว่ามันก็เป็นเป็นเล่มที่เราได้ทำอะไรหลายๆแบบการถ่ายชุดว่ายน้ำที่ได้มีหลายแบบสไตล์สนุกดีค่ะ
ถือว่าอันนี้เซ็กซี่ที่สุดที่เคยถ่ายมา
เซ็กซี่สุดแล้วค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่แบบขนาดนี้
ก็จริงๆรู้สึกว่าแบบ หนึ่งคือด้วยด้วยด้วยงานด้วยสิ่งที่อนาคตที่เรามองอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับคนเก่งอย่างพี่ใหญ่เองพี่อาร์ตเองหรือว่าทุกคนที่ทำงานแฟชั่นเซ็ตนี้เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วหญิงก็อยากแบบเก็บภาพสวยๆไว้เองอะไรเงี้ย
เซตนี้ถือว่าแหวกแนวที่สุดจากที่เราเคยถ่ายมาด้วยหรือเปล่าคะ
แหวกมากค่ะแหวกมากใช่มันมีหลายสไตล์มาก
แหวกแนวแหวก
feedback เป็นไงบ้างคะ
feedback ก็โอเคนะคะก็เห็นพี่ใหญ่บอกว่าขายแบบขายหมดอะไรเงี้ยก็ดีใจ
limit ความเซ็กซี่ของเราเนี่ยมันแค่ไหนพี่หญิง
เคยพูดแบบหลายครั้งเลยอะว่าแบบหญิงตอบไม่ได้จริงๆคือแน่ๆแหละคงไม่ได้ถึงขั้นแบบนูดหรือโป๊แต่ว่าถ้ามันเป็นบทของภาพยนตร์ที่มันน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นมุมกล้องที่สวยงามอะไรเงี้ยหญิงก็ไม่เคยรู้สึกว่าเราเราจะกลัวมันอะไรเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเปิดกล้องมาแล้วแบบเห็นเลยอะไรเงี้ยก็คงไม่อะไรเงี้ย
แต่เหมือนดูช่วงหลังแบบคนก็จับตามองว่าพี่หญิงจะแบบเซ็กซี่แบบอะไรอย่างนี้เยอะมากขึ้น
ก็น้อยลงนะคะจากหญิงว่าน้อยลงจากสมัยสักสองปีที่แล้วจากจันดารา แต่ว่าก็จากจันดารามาแล้วหญิงก็พยายามแบบว่าเออรับงานที่มันเรียกว่าอะไรล่ะแตกต่างมากขึ้น
หญิงค่ะตัวสักตัวอะไรแบบ
ค่าตัวไม่ได้เยอะแยะอะไรค่ะก็สมน้ำสมเนื้ออ่ะหลักขายชุดว่ายน้ำก็พอ
คำว่าทิ้งทวนของพี่หญิงนี่คืออะไรต่อไปจะไม่มีแล้วหรือยังไง
อาจจะเว้นสักกี่ปีอะไร
เว้นค่ะคงเว้นหลายปีอยู่
อืมทำไมอะคะ
เอาเราก็รู้สึกว่าเราทำไปแล้วเนาะแบบคนก็จะเบื่อแล้วหรือเปล่ารอให้แบบเออสักสักพักหนึ่งเราค่อยกลับมาถ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพที่เห็นนี่คือแบบสวยมากนะ
ค่ะ
เออไม่น่าทิ้งทวนเนาะ
ไม่ได้มีหนุ่มๆขออะไรใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้มีหนุ่มๆมาขอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อืม